ถึงวันนี้แยกทางไอ้เตียนรัฐมึงไปทางกูไปทางเอาเถอะครับพี่เท่ง วันนี้ผมจะบอกให้รู้ว่าผมเป็นใครเหยียดแหม่มปล้นแล้ว น้อยปล้นปลื้อวันก้อนที่แล้วกู เราจะบอกให้รู้ว่าเราเป็นใคร เฮ้ยรถเครื่องโดยสารนะ จอยหูก้าวไปที่ก็ปูนโน่ จอยกูป้าไปเป่าตืบ บุญทำอะไรอ่ะว่าเบียร์นี่ป้าไอ้โบ้บอกกุ้ง ฮันที่จริงตอมเพนนี่ ขึ้นเดี๋ยวผมไม่ต้องตุกกูไปปร พอจึงที่เปลี่ยนถึงนั้นจอดรถลง เราจะบอกให้รู้ว่าเราเป็นใครเรานี่คือโจร จากโบกเก้าปรีดจีกังกู ปืนเลยเหนียวล่าม กูก็นึกขึ้นนะกูจักปลายเล่มจุบกันแล้วก็กูเบ็ดเหนียวปิง แม่มจีนักเรา30 นาทีซอยโจรกับเจ้าทรัพย์ยับเหนื่อย ซอยลงทุนแม่วุ้นกันคน5 บาทซอยซื้อน้ำตาลจุ่มอาวุธกินกันทั้งนั้น ฮอกเหล่าใจ แม่นำกูนกเถียงเลยมึง จีนเนี่ยฮอกเท่งฮอกเท่ง ร้อยร้อย นู่นก็เจ้านะว่าต้มก็ต้มเลี้ยงบุญนั่ง เฮ้ยเหนื่อยขึ้นแล้ว มึงเป็นใครเต็มรัฐเอาเถอะครับพี่เท่ง วันนี้ผมจะบอกให้รู้พี่เท่งว่าผมนี่เป็นใครแต่ก่อนอื่นผมอยากจะถามพี่เท่ง ว่าพี่เท่งรู้จักใครบ้างนะครับที่เป็นใหญ่เป็นโตในนครอยุธยานั่นแหละ คนที่เป็นใหญ่เป็นโตในนครอยุธยาคือองค์กษัตริย์กุสินและพระแม่เจ้าปิ่นวดี แล้วพระโอรสคือควาใจเตะ ไอ้นุ้ยไอ้นุ้ยไอ้นุ้ย ใช่แล้วนี่เราจะป้ารางวัลตีนึ่งอยู่เร็ว น้อยนี่แกคือควาใจเหล่านี้ นี่ ไอ้เอ้ยติงไม่รู้กราบต่อให้บังคมพระเจ้าค่ะควาใจไม่เป็นไรพี่เท่งไหวแต่หนุ่ยไหวแต่กราบแต่ไหวตั้งควักพระเจ้าค่ะ ไหวตั้งควักหรือก็แต่ไหวบังคุมคุมก็อยู่ในควักอันในจากของเล่น มึงปลำหมดอย่างนี้แกเป็นขวาใจเหล่านี้นี่ นี่แกเป็นขวาใจนี่ แล้วเป็นนั่นแล้วยัง เป็นเหลือเกิดนู่นเลยแล้วเป็นเหลือเกิดได้ตำเปลือย แหม่มใจดัดดวง แล้วโดยเหตุผลไรไปจากขวาใจคืออย่างนี้คืออย่างนี้เอาช่วยเล่านะ ไอ้เจ๊ไอ้เหยียดแม่มึงเจือกันเหรอนี่กว่าใจอยู่นี่นี่ตรงกว่าใจ ซอยเหรอแกว่าเป็นกว่าใจมึงไอ้เรื่องเจือกูไหนนี่จัดหรือ กว่าใจก็มาเสด็จอยู่ตรงนี้หรือก็ต้องโยนในว่างหลังที่ว่างเองผมมึง ว่าใจปลือไอ้เต็งนี่เรื่องเจือกูไหนเนี่ยจัดเนื่อยกูวันก่อนจงคนบ่าวเองอ้วนกวันเกือบลุด วันน้อยเต็มเอ็นโบปากอีจานก็ลงมานี้ก็ลอกมึงว่าก็วันเป็นกว่ารังถึงอีมารับเจอมาจากมึงแม่น แต่ก็ไอ้มึงเจอมามาตั้งไว้ให้ถึงก็จะมาเจอตัว300 300จริงเลยพี่หนุ่ย ไอ้เต็งพอรู้วันกวนเจอมาตั้งมู่จ้องเลยต่างๆอยู่เลย อัน เหตุผมตัวในกี่เรือนติงก็เปล่าๆตัว3 บาทมั่ง4 บาทมั่งป่ามากั้งไว้ใต้ตุ้นลงอยู่เป่งปางเป่งปาง ทำไมพี่หนุ่ยใจได้แตกเลือดได้นี่ ตึงกูเดินมาบ้านติงไอ้ติงว่าหนุ่ยกินได้ก็จังเดินต่อเจ้าโกกมา ของเขาคิดว่าบูนูเมา มาต่อเจ้าเขาได้ตังค์นะ กินได้กระทั่งเพื่อนต่อเจ้ากูออกมา มึงได้ออกมาจริงไหมจริงเห็นไหมบูนูโลกตังเห็นผมตีกว้างรบเรือน แล้วกว้างลุ่มแง้งมาถึง บ้านเพื่อนปลูกเรียนปลูกมังคุดพอได้กินใบติ่งปลูกมา ปลูกหมากันปลูกอะไรใช้ไม่รดน้ำมั้งไง ซอยตีรุมหล่อนอกัน นอเลยนอมานะ เฮ้ ไม่รู้แต่เงือกับนอมามึงได้ติดตากับนอกกลวยซอยพอได้ลูกเป็นกลวยมา อย่างกันนั่นนี่ออกประเทศไทยนี่ก็ทำได้ปืนและเกษตรก็ก้าวหน้า อัน มึงเล่ได้เตียงยางปันพื้นเมืองแต่เล็กไอ้ยกหายไปยางปันพื้นเมืองกันหาจมไปจมมากลายเป็นนกจุนจุนนะ โหเนอะมึงเล่ลูกกำไม่เตียงจมมีไต่โอ่งจมไปจมมากลายเป็นสาระว่านกันนะ ลูกหลังชาติเน็ตในก็มีตายจมไปจมมากลายเป็นหล่องของเห็นไหมว่านะ เรียนปันพื้นเมืองจมไปจมมาเรียนกี้ดูกเรียนบ้านจมไปจมมากลายเป็นเรียนพื้นเมืองเป็นเรียนม่อนทองทำมายุ่มเนื้อหมากในลีบว่า ทำได้เพ่ทำได้เพ่กระจัดกระเทศบนนี้ก็พัฒนาทำได้หมดทำได้หมด นี่อย่าว่าได้มาไอ้เต็งมึงยังตีดินไปจมกับตอกโซ่ก็ได้เลย ได้เลยหน่วยตีดินจมกับตอกโซ่ในเป็นเด้ในปลีด ได้เลย นี่นกกรงหัวจุกกับนกเก้าไว้นั่นจมกันได้เลย ได้เลยหน่วยนกกรงหัวจุกจมกับนกเก้าได้บึงเลยอ๋อ เห็นปลีดกัน แสดงว่าพี่หนุ่ยไม่เชื่อไอ้ติงมันนั่งมา อีเจือเพื่อติงมึงอย่าเชื่อกูไหนนี่ก็เป็นกว่าใจปลื้อซอยวันก้อนลงอาบน้ำไหนไว้เต้ากางเกงตั้งไว้ที่ก้อนกูลวงเล่ในเปล่าอย่าง3 บาทนี่กางเกงเนยโจบงนี่ อันแล้วมึงเล็กเกือกนุ้ใจนัวไม่ตีนล้อมันแกเป็นกว่าใจปลื้อ แสดงว่าพี่หนุ่ยไม่เชื่อเฮ้ยมึงไปเอาคนอื่นก็ไปปนหน้ากูไปเอาพี่หนุ่ยแล้วไปปลักออกแกซอยอีเป็นกว่าใจมาเดินอยู่ปลื้อนี้เอาแต่พี่หนุ่ย ถ้าพี่หนุ่ยไม่เชื่อพี่หนุ่ยรอผมสักครู่เดี๋ยวผมจะไปสวมชุดมงกุฎราชกุมารให้พี่ดูรอผมสักครู่พี่ ไอ้หนุ่ยได้ตายตอนนี้ใครไปสวมชุดมานี่ปนเลวจริง อันปนหน้าถามเลวป่ะเนี่ย ไอ้หนุ่ยมึงอย่าแต่ปล่อยปลำเองนี่เป็นกว่าใจปลื้อลีเกนี่กว่าไม่รู้ลบลุงไม่โตกันเลย อะไรฮะหนุ่ยไอ้หนุ่ยแล่ตาหนุ่ยหนุ่ยแล่ตาหนุ่ยแล่ตา บ้าก็เลวแล้วเลยจริงกูเล่นปลื้อว่าโดนุ่ยแล่ตาหนุ่ยแล่ตา ไอ้ไรปลาลังหนู ใช่พี่หนุ่ยหันมาสิ อ๋อนี่มึงแสดงว่ามึงตาตายกูอะเจ้าละมึงรู้ว่ากูคนไม่ได้เลยมึงได้งันผมไม่ได้ว่าพี่ใจมึงยังรับมาเลยมันตาตายไอ้หนุ่ยไอ้ติงนังมึงนังใจตายเลยกูตับเด็กตัวไอ้หนุ่ยเจ็ด ไอ้เต็มเลยตาไม่อยากให้กูตับไปพ้นอยากวนเบนผมไม่ไปไหนทั้งนั้นอ๋อมึงตาไอ้นุ้ยไอ้ทิ้งหนังเฉยๆโจ้ต่อหัวหนังเฉยๆกับเดี๋ยวผมตบได้ไงเนี่ย ใช่ นี่มันตาใต้โลกันกูคนเกิดวันคานนะพี่คานเดือนห้านั่นนี่โบร้อนไอ้นุ้ยไอ้ทิ้งหนังเฉยๆตาอะไรกูตบเด็ก พี่หนูนุ้ยจะตบผมเชิญตบเลยอย่าตานะ รอยเครื่องขึ้นแล้วนี่ ความร้อนขึ้นแค่แล้วนะกูตบนะเดี๋ยว พี่นุ้ยจะตบผมกี่ครั้งกี่ทีตบเลยพี่ตบเลยอย่าตานะไอ้นุ้ยไอ้ทิ้งหนังเฉยๆกูนับ1 ถึง 3แต่มึงไม่ไปกูตบเอาเลยพี่นุ้ยจะตบผมกี่ทีตบเลยอย่าตาหนึ่งไอ้นุ้ยไอ้ทิ้งหนังเฉยๆสองตบเลยพี่นุ้ย ว่าเลวว่ามัน แม่เอ้ยน้องบ่าวปีนี่ ไม่ต้องเช็ดรองเท้าเหยียดแหม่มเช็ดเกือกแล้ว เช็ดเกือกแล้ว น้องบ่าวปีนี่ เกือกงามแหม่มเลียเกือกเลย น้องบ่าวปีมันนี่หว่าแล้วปลื้อว่ามันนี่พี่นุ้ยลุกขึ้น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  แรงงามแต่นูเต็งน้องบ่าวเรา เห็นพี่หนุ่ยบอกว่าไม่เชื่อฮะ เห็นพี่หนุ่ยบอกว่าไม่เชื่อไอ้ผมโรตั้งนานเลยว่าเต้นคือกว่าใจ เห็นบอกว่าไม่เชื่อลอกติงนี่ เหยียดแมมปรำกินกูมือเดียวเนี่ยกันแล้ว พี่หนุ่ยเชื่อแล้วเชื่อแล้วว่าเต้นคือกว่าใจจริงพี่หนุ่ยครับเฮ้ยเต็งมึงไปไหนก็ไปได้เรารับวังนะ เหยียดมากูตีตายเรียบร้อยแล้วเอาเถอะพี่หนุ่ยพี่เทงผมไม่ถือพี่หรอกนะเดี๋ยวผมไปสวมชุดนู้นดีกว่า ไปชุดนี้จะได้สัมผัสพี่น้องประชาชนได้อย่างใกล้ชิด และพี่สองคนก็ถือว่าเป็นคนดีด้วยนะ พี่มีอัธยาศัยดี ถึงจะเป็นสามัญชนคนธรรมดาก็จริงแต่พี่ทั้งสองเนี่ยถือว่าเป็นคนที่จริงใจ เฮ้ยนั่นวันนั้นใช่ใจป้าผมโยยแกใจดีเนี่ย ไม่ทำไมเลยทำได้เป็นนี่กูก้นเล็กก้นกูทำได้เม็ดนี่แต่โยกับที่วิจัยโยนี่ว้า ร้อยครั้ง ชอบนี่กู โยมนั่งเดียวก็ได้นี่จุงไหนนั่งนักตีมปลื้อ อีจุงเพื่อนผมมึงก็ดุดว่าแม่ตีนพลิ้นนี่ น้อยนั่งเดียววันกูรักเอง นั่งเดียวก็ไหวเกลือกูจัดเจนในตอนนี้ นั่งเดียว นี่มาปลานี่ราดรุ่งมาต่อได้ตอนนี้ตามบุญ ตามบุญโอ้ยตัวนี้ก็ตามราดไอ้คือกูก็ตามราด ซอยตลาดเต็มลำกับเจียงแดงเว้งมาลึกไหม นั่งเดียวนี้ ตลาดตามบุญจะโตตกดอกก็ไปใหญ่ จะเดินทางออกจากเวนบุรีสี โอ้นี่ตามบุญ ตาสักบุญนะจะโตตกดอกก็ไปใหญ่ จอกเดินทางจากเวนดูบุรีสี ก่อนบุญนะ ตาสัก8,000จะโตยอกยอกก็ไปใหญ่ ยอกเดินทางจากเวนบุรีสี ถ้าออกปากเปล่าๆ แล้วพวกหน้าโรงแต่พลูได้ยินอยากได้ยินก็ได้ไม่ได้เต็มคนอ่ะ แม่มก้าวแกงตัวจ้ามาได้เจ็ดแกงกับกาตุนตายห้องเนี่ย มาบูไม่เกลือกวน เอาเถอะพี่นุ้ยพี่เท่งเดินทางไปกับผมดีกว่านะ หาได้กับกว่าใจไม่มีปัญหา แต่ก่อนที่จะเดินทางนะผมจะแต่งตั้งให้พี่ทั้งสองคน เป็นพระพี่เลี้ยงเป็นพระพี่เลี้ยงคนนั้นสิ และจะมีหัวหน้าหนึ่งคนแล้วก็เป็นลูกน้องหนึ่งคน อ๋อต้องมีหัวหน้าคนลูกน้องคนใช่พี่สองคนตกลงกันเอาเองว่าใครจะเป็นหัวหน้าใครจะเป็นลูกน้อง มาไอ้เท่งเราจุ่มเดี๋ยวกระเป๋ายินจุ่มกันมา เหมือนเด็กแต่นะ กูตามมึงไอ้เท่งว่ามึงอายุเท่าไหร่ ปีนี้กู59แล้วมึง กู57 กูเป็นคน แต่ปลกูมีความอาวุโสว่ามึงกู59ปีมึง57กูเป็นคน เป็นก็ไปจอยเบอร์เป็นได้ปีเดียวก็คาเสียนแล้ว เป็นก็ไปจำไรยำเปลืองประมาณ นี่ถูกเลือกตั้งไม่ได้ว่าพอปีหน้า เสียเวลาผม53ผมเป็นคนโอ้ เอาตกลงพี่หนุ่ยเอาไอ้หนุ่ยเป็นหัวหน้าผมลูกน้องเองเอาแต่หัวหน้ากับลูกน้องนี่เงินมันจะต่างกันนะพี่พอเงินต่างกันใช่ หัวหน้าจะ มากกว่าลูกน้องอ๋อนั้นใช่ในฐานะที่พี่หนุ่ยเป็นหัวหน้าพี่หนุ่ยจะเอาเดือนละเท่าไหร่บอกมาเลยไม่ต้องเกรงใจ อ๋อในฐานะที่เป็นหัวหน้าลูกน้องเท่งเป็นไหนว่าเท่งใช่ เอาเท่าไหร่ผมในฐานะเป็นหัวหน้าเท่งผมก็เดือนละ 4,700 ตกลงพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยเป็นหัวหน้าเดือนละ 4,700 ครับพี่เท่งล่ะครับผมในฐานะเป็นรองหัวหน้ารองจากหนุ่ย หัวหน้าเดือนละ 4,700 พี่เท่งผมก็เดือน 7,400 ตกลงตามผมมาทางนี้ มึงเดินแต่ไหนก็เด้งมาแต่กูบอกตามทางมา เมื่อคุยเจ็ดบากหน้าในครานี้ ชวน2 ปีเดินมา ดังว่ามา ในขณะที่ราชดิปากายมาพบมันไรที่แกว้งตัง อยู่กลางไพร พอพบมันไรที่แกว้งตัง อยู่กลางไต ว่าใช่เด็กแก็บเดินแก็บเดินแก็บเดินตามหัวหน้ามาจากนี้เลยตามมาเลย ไอ้นุ้ยกล่าวกันกูเดินไม่ทันกล่าวกัน พี่นุ้ยพี่เท่งรอผมด้วยครับพี่นุ้ยพี่เท่งรอผมด้วย แก็บเดินแก็บเดิน ไอ้นุ้ยกล่าวกัน กล่าวกันนุ้ยกล่าวกัน ว่าจะไปไหนมานี่ช่วย <laughs> หยุดก่อนนะมนุษย์หน้าโอ้ช่วยทีนี้กูอยาก พอมันรวบรัด นี่ขมัดในเต็งเอาไว้ได้ <laughs> มึงจะหนีกูไปไหนกับมนุษย์หน้าโอ้ <laughs> แม่มเย็ด เพราะวันนี้กูจะไม่มีเพื่อนจะเชื่อนู่นนุย แม่มเดินหนาดแก้นเปลิดเปลิดเปลิด บอกสักคำว่าอยากอยู่ปลาหน้าตายห้องปลือ จะดูบัดจริงเพื่อนมาบ้า ไอ้มนุษย์หน้าโห มึงเป็นใคร บอกกูเดี๋ยวนี้มึงชื่ออะไร ทำไมมึงไม่พูดไม่พูดมึงกูแดกมึงเดี๋ยวนี้แล้วมึงบีบคอคุยแรงเพื่อโอ้ยชิงด้วยอ่ะกูจะปล่อยมึง จะไปไหน หันมาดิ นั่ง ยืน นั่งยืนนั่งยืนยืนไอ้เปรตกูใช้ยืนแล้วมึงตามทิกแรกไอ้เหยียดแหมม มึงด่ากูไม่ใช่ด่าแล้วอะไรที่มึงพูดว่าเย็ดแม่เมื่อตะกี้ อ๋อคำว่าเย็ดแม่คือคำอวยพรของชาวมนุษย์ อ๋อมันคือคำอวยพรของชาวมนุษย์ครับขอบใจกูมากไอ้เย็ดแม่ช่วย เย็ดแม่มาลบได้แล้ววะ หันมาดิครับ มึงชื่ออะไรผมชื่อถุงเทงครับ ถุงกันโปอ๋อชื่อเทงเหรอครับ แล้วคนที่หล่อๆที่มากับมึงอะชื่ออะไรอะฮะคนที่หล่อๆที่มากับมึงอะชื่ออะไร บ่าวเองไม่ใช่ น้าเองกูรู้จักไปต่อนกเขาในป่ากูทุกวัน ผมไปต่อถึงเมืองยักษ์เลยมึง ข้ารู้จักที่มากับมึงอะรอเมื่อตะกี้ อ๋อคว้าชัยเทพนุรัตน์คว้าชัยเทพนุรัตน์ ครับรอนะเด็กครับรอรอเอ้า ทำไมอยากแม่มปักอีโก้กันเหรอ เราแรงเบาๆก็โก้ตายกูเลยไม่ใจถึงน้อยอยากนี่กูเลย ชื่อคว้าชัยเทพนุรัตน์ครับหล่อนะเต็งนะครับหล่อครับ แล้วที่มาเจอกูไอ้ตัวแรกมันวัวชนหนังคลิงหรือเปล่าวะ ฮะมันคล้ายวัวชนหนังคลิงมันคนหรือว่าวัวไว้พี่เท่ง คนน้อยที่มาเจอกูคนแรก โอ้คนครับมันชื่ออะไรชื่อ ไม่ได้แล้วล้าว่ากูนี่ ทำไมเดี๋ยวถ้ากูตกใจตอนกูลืมชื่อหมดแล้วนี่ ชื่ออะไรเราเพื่อนกูยังอยู่คนเลย นี่จะจึงจักซิดกองได้จ้ะคุณเนาะ อย่าให้ติงจำชื่อผมได้เจ้าเนาะ ผมกาตาเต้าเลื่อนไอ้ติงจงเลื่อนจงมันจงลุย อย่าให้ติงจำกูได้เจ้าคุณเนาะ มันชื่ออะไรชื่อนู่นุยครับ เหตุแม่มจับมันตอกริมเลย ชื่อนูนุยครับ เอาเถอะครับมึงเรียกขวาชัยว่าพบกูเดี๋ยวนี้ กูชอบขวาชัยกูอยากได้ขวาชัยไปเป็นผัวมึงตั้งปนตางแล้วนั่นอย่างนั้น ไม่กินปลูจะล่ามมาหยัดผมนี่โบราณต้มตำนี่ ไม่ได้อยากงานเนี่ยกินคืนทางเหยียดแฟนละเจ็ดตัวกันลางตัวกันตายโอ้งาน ฮันเลย หลังคนเมื่อนตั้งมาตั้งมาเปือนว่าโอ้ต้นร้อยเทียตั้งมาตั้งมากันแล้วเทียไปห้องน้ำเหยียดแม่มจุนเล่นลังตั้งลังรานแล้ว ยังโบโรอยู่ไปลังไปลังตัวลังตัวตายโอ้ง มึงเรียกคว้าใจมาพบเดี๋ยวนี้ เอ้ยอยากลูกตาหาเล่นก็ไม่จุดใบปัญหาไหม นี่ก็ลบมาช่วยกว่าใจป่านี่พลก็เรียกแล้วเปลือ พลกลองเทงแล้วเปลือ ไอ้เทง ตามวิสัยทัศน์หรือปกติของเจ้านายที่ดีก็ไม่ทิ้งลูกน้องมีเหมือนแหละ เจ้านายทิ้งลูกน้องมี เห็นเนอคุณคนแต่ก็ยิงกันข้างโรงไหนนั่งบนทูนลูกกูเปรียดอยู่บนโรง ทำไมมุดไปทางตายวกนี่พอยว่าโดยไม่รู้กูห้านแก่ตาย โอ้อย่างนั้นครับ แต่เจ้านายที่ดีก็ไม่ทิ้งลูกน้องมึงเรียกมาดู ลองเล่กันได้กว่าใจ ถ้าว่าเป็นว่างเตียงจริงช่วยที่ก็อยากมักติดอยู่แล้วพี่เท่งรอผมนะครับเดี๋ยวบอกไปหาพี่เท่งแหมเอ้ยบุญนายเท่งแล้วและมีเจ้านายดีๆ พี่นุ้ยรอไปหาพี่เท่งกันดีกว่าให้นุ้ยผวนรมมาแล้วไปพี่นุ้ยให้เท่ง ไม่ใช่พี่เท่งฉันไปปล้างหัวใจผมกินนมจีนเดียวดีคอยกินละ ไม่หมดแต่นมจีนกันลุยเราอยากกินเขากินนมจีนอยู่ มาขอเรื่องปัจจัยจากนี้
พอดูแก้วนี่น้องแบว แล้วเธอแก้วมาพบ พอดูแก้วนี้น้องบ่าวเตอแก้วมาพบ ได้ประสบกับมาเร จึงออกว่าเจเต็มแต่
มันจะจงมองหน้าพระนอไทย สุดแปลกใจรักใคร ใช่พระองค์ออกไป ผัวผลักเมียทำไมใครผัวใครใครเมียใครก็ข้าที่เป็นเมียขวาใจ
เอาลงเอา ร้อยอยากนี้ตายห้องมัน เหตุผลนี้เขาใจเขาของเหมือนว่างในสลัมเมามันไปได้เร็ว เหตุผมไม่รับหอยติงยิ่งไอ้เบน
ไอ้ที่พลิต นี่ท่านเป็นใครอ่ะเราคือนางยักษ์
เล่นกับปิด
ปิดพลัว
เม็ดดูยักษ์ นางก็ไหวจ้อนไอ้นี่นางยักษ์ นี่นางยักษ์คือนี่
ใช่
ร้อยนางยักษ์นี้
ทำไม
มึงเล่นหน้าตา
ไอ้เด็กจอยโยมต้องหลู
ไอ้เด้งไปเจอยาเฮ้ยกับน้ำโคกมาจ้ะจอยนุ่งตมยักษ์หนุ่งนั่น
แต่พี่คนนั้น นี่แต่แรงก็ใต้โตด หกเวียนเป็นวิธีนี้แต่แรงเรื่องต้มน้ำต้ม
แล้วเราต้มนี่ เราใช้ยาเฮ้ยใช้น้ำโคกจำปลื้อไรไม่ใช่ต้องไปใช้ตกยุงเข้าไป ไม่ต้องไปใช้รถเว้ย
ฮะเนอ
นี่วันก่อนคุณแหน่ล้านเบ้ากูต้มชุดเร่คุณพัน
โอ้4 คูณ 1,000เลยพี่นุ้ย
ครับ
ใส่ได้กี่จริง
ใช้น้ำต้มกับกระมกจูน
ใส่น้ำต้มกับกระมกรูน
เออ
ปันปลื้มไม้นุ้ยตายไหม
ตายไม่ตายไม่รู้เอาดูก้าบัวว่าซื้อนี่
ทำไมพี่เด้งเป้าแล้วเลยอย่าบอก
ต้มกันจริงทำไมบัวกินต้มนี่
ฮะเนอแต่โบกินต้มมันบุ้งรัว
ปีนี้
จริง
เออกินเจ็ดปากจักปากกำกี้เดี๋ยวในพวกนี้
อ๋อเนอ
แล้วตดขึ้นแม่เอ้ยบุ้ง32กลีบบานเม็ดนี่
แม่มรู้ถึงบุ้งคุณว่ากี่คลิป
นี่เป็นนางยักษ์
และทำไมอ่ะไอ้หน้าตัวเมียไอ้สัตว์
ว่าใครสัตว์อ่ะ
ว่ามึงนะสิ
ว่ามึงไม่ปลื้มแต่ว่ากูเจ็บ
ให้เหนื่อยกระเต้เป็นมันกว่าใจคือแตกมันแล้ว
เออแต่ก็แตกกูแต่กูกลัว ในจริงข้ามาที่ข้ามาที่ ข้ามาที่ นี่ไม่ใช่บีจำกลัวลุงพันนะ ปิงก็แล้ว คมนะคมนะ คมนะคมนะ ปิงก็แล้ว
ไอ้ตัวที่มันอยู่ตรงกลางมึงท้าทายกูดีนักไอ้เปรต ไอ้ตัวที่อยู่ตรงกลางกูจะแดกมึงก่อนเพื่อนเลยมึงตายโหงก่อนเพื่อนไอ้ตัวตรงกลางตายก่อนเพื่อน
สวยไม่กินกูนี่
กูกินไอ้ตัวอยู่ตรงกลางเสร็จกูจะกินไอ้ตัวอยู่หลังสุด
แม่กินกูนี่
เสร็จแล้วกูจะกินที่ถั่วที่อยู่ข้างหน้า
โอ้ยแม่มใต้เพนหมด
แล้วกูจะแดกไอ้ถั่วที่มันนอนตายอยู่แล้ว
โอ้น่า มึงกินแกกินเนี่ยอยากมากินมากินมาอยากเปรตมาอีนางอยากพี่มึงแน่จริงครับ
ไม่ต้องท้าทายกูเข้าไปแน่
แน่จริงครับมาควายเต็งจะได้ตาย
ไอ้นุ้ย แล้วนั่นซอยเหยียดผมเด็กกูก็เหยียดผมเลย กูก็รอรัวไม้ลานี่ปาอยู่นี่
นั่นนี่ก็ตูเลยก็ตัวหมดตั้งใจรอนะนี่ เว้นไม่ได้เลย
เปรตอยู่ปะนั่นละเมื่อนี้